สายตาห่วงใย
เพราะใจมันขอ
พิธาจูงมือน้องพิพิมร่วมให้กำลังใจแม่แอฟชาวเน็ตโฟกัสผิดจุดพ่อทิมสายตาอ่อนโยนอะไรเบอร์นั้นเรื่องราวดีๆในวันที่อาลัยต่อคุณพ่ออนุสรณ์พักสุขเจริญก็คงเป็นโมเมนต์ที่พิธาได้พาน้องพิพิมมาร่วมสวดอภิธรรมด้วยโดยน้องปีใหม่ได้เดินออกมาต้อนรับทั้งสองคนด้วยตัวเองพร้อมสวมกอดน้องพิพิมที่หลายคนเห็นแล้วก็อดที่จะเอ็นดูไม่ได้
จะดูแลเธอจนกว่าวันที่ฟ้าของเธอสดใส
ในขณะที่แอปเดินออกมารับพร้อมยกมือไหว้พิธาอย่างสุภาพทั้งสองแค่ยืนคุยกันแต่ทำไมเราเขินก็จะไม่เขินได้ยังไงล่ะคะพ่อส้มของเรานั้นสายตาอ่อนโยนและละมุนสุดๆเลยล่ะค่ะ
จะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด
เรียกได้ว่าเป็นคนที่รู้งานสุดๆสำหรับดีเจต้นหอมที่แชะภาพคู่กันกับแอนทองประสมแม้ดูเผินๆจะเหมือนถ่ายรูปและลง ไอ จี เพื่อโปรโมทแต่เมื่อโฟกัสด้านหลังกลับเป็นพ่อทีมของเราไปซะได้งานนี้แอนต้องรีบคอมเมนต์เธอมันร้ายกันเลยทีเดียวและบอกได้เลยว่าคนข้างหลังแย่งซีนสุดๆเลยล่ะค่ะเป็นมิตรภาพดีๆที่เราคนในวงการบันเทิงแห่มาร่วมให้กำลังใจแม่แอฟกันอย่างต่อเนื่องนำทีมด้วยอ้ำเมริเดียทำให้รู้เลยว่าแอฟนั้นเป็นที่รักของทุกคนจริงๆ
โปรดจงรู้ว่าที่ฉันทำลงไปฉันทำไปเพื่อใครโปรดจงเห็นทุกความตั้งใจ
และวินาทีที่ประทับใจก็คงเป็นตอนที่แม่แอฟตามมาส่งนางเอกสาวอย่างอ้ำพัชราภาแล้วอ้ำก็ตกใจโบกมือปัดบอกไม่เป็นไรให้แอฟกลับเข้าไปรับแขกในงานรับรู้ได้เลยว่าแอฟนั้นใส่ใจเพื่อนทุกคนอย่างเสมอ
รักเอ่ยแม้นานนานไม่เคยจาง
เรื่องไม้พายกันต่อเมื่อแม่ไข่ซีแชร์ภาพคู่กับนนกุลและพิธาโดยให้แคปชั่นว่าช่วงเยียวยาหัวใจทำอะไรก็ไม่ผิดภาคสองว่าที่ทำไมมีสองคนงานนี้ทำเอาแฟนๆว้าวุ่นหนักกันเลยทีเดียวว่าจะเลือกอยู่ข้างใครเพราะสองหนุ่มคนนี้คะแนนมาแรงสุดๆเลยล่ะค่ะแต่คะแนนแซงหน้าทุกคนก็คงจะเป็นนนกุลแล้วล่ะเพราะสี่วันมานี้เขาตามประกบดูแลแม่แอฟไม่ห่างถึงขนาดที่ว่าแขกเหรื่อที่พากันมาในงานต่างก็มาให้กำลังใจนนกุลอีกคนนึง
ฉันจะดูแลเธอด้วยชีวิตฉันทั้งหมดที่มีคอย
จนคนดูบอกได้เลยว่าความสัมพันธ์ของนนแอปมันเกินกว่าคำว่าพิเศษไปแล้วล่ะค่ะเรียกได้ว่าเพราะความน่ารักและแสนดีของแอปทักษอรที่ผ่านมาทำให้เธอมีกำลังใจดีๆจากเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงและกัลยาณมิตรรอบด้านมีคนคอยยืนเคียงข้างในวันที่เธอกำลังมืดมิด
อยู่แบบไร้ข้อแม้และขอให้เธอได้โปรด
เชื่อว่าพลังใจจากทุกคนที่ส่งให้แอปอย่างท่วมท้นจะทำให้เธอกลับมาเข้มแข็งและมีรอยยิ้มที่สวยงามได้ในเร็ววันเราขอเป็นส่วนหนึ่งที่ส่งกำลังใจให้แอปด้วยนะคะ
นั้นยืนอยู่ข้างฉัน